สวัสดีครับ ผมเมืองชัยกิตติเกษมนะครับ หรือเมืองชัยจันทวิมลนะฮะขณะนี้นะครับได้พาทีมงานจิตอาสานะครับใจถึงพึ่งได้โดยป๋าสสวันอยู่บำรุงนะครับเข้ามาดำเนินการฉีดยุงและกำจัดแมลงให้กับพี่น้องในหมู่บ้าน ลันลินบางบอนห้านะครับ ซึ่งได้รับการติดต่อประสานงานจากพี่พงศ์นะฮะเจ้าของ ผู้จัดการไม่ใช่ของผู้จัดการ โครงการหมู่บ้านละลินนะครับ แล้วก็วันนี้แหมดูดิ ฝนฟ้าไม่เป็นใจเอาเสียเลยนะครับ ฝนฟ้าไม่เป็นใจเอาเสียเลย ฉีดฉีดไปฝนลงซะงั้นนะครับ นอกจากฉีดยุงกำจัดแมลงให้กับพี่น้องในบ้านละลินแล้วนะครับก็ยังมีการนำโบชัวนะครับของป๋าสถาวันอยู่บำรุงนะฮะมาแจกมาเหน็บ เสียบให้กับพ่อพี่น้องในหมู่บ้านละลินแห่งนี้ทุกๆบ้านทุกๆหลังคาเรือนครับผมสวัสดีครับ